5พิธีกรรมที่ควรทำในวันสงกรานต์เสริมดวงทุกด้านชีวิตรุ่งโรดในวันปีใหม่ไทยนี้เราชาวพุทธควรเสริมดวงชะตาด้วย5พิธีกรรมที่ควรปฏิบัติในวันสงกรานต์ที่จะช่วยนำพาชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรดเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมีอะไรบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยครับ1 ทำความสะอาดบ้านเรือนหิ่งพระเต๊ะหมู่บูชาสารพระภูมิสารเจ้าที่ในช่วงเทศกาลสงการานต์นับตั้งแต่วันที่13ถึง15เมษายนถือเป็นเรืกดีที่สามารถทําได้ทุกปีจะช่วยเสริมดวงให้ศักดิ์สิทธิ์ขาจุน 2. ทําบุญให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับเป็นการลําลึกถึงบรรพบุรุษ อีกทั้งยังเป็นวันรวมญาติให้ลูกหลานที่ไม่ค่อยได้พบปะก,กันได้ใกล้ชิดกันช่วยในการเสริมดวงบริวาร 3. ขนสายเข้าวัดเป็นคติที่ว่าเมื่อเราเข้าวัดตอนออกจากวัดมานั้นสายจากวัดก็ติดรองเท้าออกมาด้วยการขนสายเข้าวัดเสมือนได้คืนสายที่ติดรองเท้าเราออกไปแล้ววัดก็จะได้นำสายเหล่านี้ ไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปซึ่งในทางพิธีกรรมจะปฏิบัติเพื่อเสริมดวงอสังหาริมทรัพย์หากต้องการให้มีอสังหาริมทรัพย์หากต้องการให้รากฐานมั่นคงควรขนทรายเข้าวัดและก่อเป็นพระเจดีทรายจากนั้นปักธงสีตามวันเกิดอาทิ์ตยเกิดวันอาทิตย์ก็ปักธงสีแดงเกิดวันจันทร์ก็ปักธงสีเหลืองเป็นต้นเพราะดานทรัพย์สิน 4. รถน้ำผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ที่เรานับถือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพเจ้าหนายที่เมตตาเราการรถน้ำดำหัวผู้ใหญ่ให้เตรียมตัวดังนี้เตรียมนำผ้าหนึ่งสำรับจะเป็นผ้าข่ามา้าผ้าถุงผ้าหม่มหรือผ้าอะไรก็ได้ที่นำไปใช้ประโยชน์ต่อได้พร้อมดอกไม้ทูบเทียนนำไปมอบให้กับท่านเหล่านั้น จากนั้นอาจจะมีน้ำอบไทยน้ำดอกมะลิน้ำหอมรถบรรมือของท่านเพื่อขอพรพิธีกรรมรดน้ำผู้ใหญ่นี้จะทำให้ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เสริมดวงอุปถัมภ์ 5. ล้างเท้าขอ,ขอขมาพ่อแม่ในระหว่างปีเราอาจจะทำผิดต่อพ่อแม่ไม่ว่าจะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งต่อหน้าและรับหลัง ในช่วงเทศกาลสงการานต์นี้หากได้ล้างเท้าขอขอมากรรมต่อท่านและรับผ่อนจากท่านแล้วเชื่อว่าจะทําให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจึงช่วยเสริมดวงทุกด้านเพื่อล้างอาถรรพ์เพื่อสิริมงคลจเจริญสุขในชีวิตวันสงการตคือวันขึ้นปีใหม่ไทยดังนั้นจึงต้องเตรียมงานเป็นการใหญ่จนมีผู้คนพูดกันติดปากว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในวันสงกรานต์จึงมีกิจกรรมมากมายที่ไม่ใช่เพียงเทศกาลสาดน้ำอย่างเดียวยึดถือสืบเนื่องเป็นประเพณีมาแต่โบราณการ